ชอนเก็บสายย่างหน้าแพดีๆที ขอบคุณค่ะ เลยค่ะมีอะไรเชิญเลยนะคะ ตัวลูกชัยวันลูกน้องเพชรขาวใหญ่เลยค่ะ ขอเชิญเลยค่ะพี่ฤทธิ์
ก็ดูดูคึกคักขึ้นมาครับผมเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกในรอบสองเดือนกับสิบวันนะครับที่ตลาดปิดไปก็กราบเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับก็เข้ามาซื้อเลือกซื้อของที่ตลาดได้นะครับ แล้วที่นี่ก็ปลอดเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับเพราะว่ามีการคัดกรองอย่างดีนะครับแล้วก็ ทางจังหวัดเขาก็รณรงค์อยู่แล้วครับในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยการคัดกรองการนั่นเฝ้าระวังเรื่องโรคโควิดนะครับก็พ่อค้าแม่ค้าก็ชื่นใจครับเพราะว่ามีที่ มีที่ขายมีที่ซื้อมีที่นั่น <laughs> ก็กราบเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องครับแม่ค้าแม่ค้านะครับก็มาใช้บริการที่ตลาดได้นะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
รู้สึกดีใจมากครับ เพราะว่าเกษตรกรไม่ได้เอากุ้งมาขายนานมากเลยครับ ก็มีขายปากบ่อบ้างแล้วก็รอแพเปิดกันอย่างเดียวเลยครับ เพราะว่ามันไม่มีที่ไปราคาแย่ครับ เพราะว่าแม่ค้าไม่ได้มาแย่งกันซื้อเหมือนที่ตลาดกลาง เพราะว่าที่บ่อก็จะเป็นแม่ค้าเจ้าเดียวอย่างเงี้ยครับ เวลากุ้งมีปัญหาเกิดกุ้งลอยกุ้งขึ้นอะไรเงี้ย มาที่นี่เขารับหมด แต่ถ้าปากบ่อพวกกุ้งมีปัญหาเขาจะไม่รับเพราะสภาพกุ้งจะไม่ค่อยสวยผมมั่นใจว่าเศรษฐกิจจะกลับมาดีครั้ง ราคากุ้งก็จะกลับมา ให้ชาวนาบ่อกุ้งนี่ได้อยู่ได้กันอีกครั้งครับ